รับได้เยี่ยมเลยครับคุณบัฟเฟตต์
ขอบใจมากโจนส์ไม่มีอะไรที่ฉันชอบเกินรักบี้อากาศดีๆและการประชุมเคล็ดลับเศรษฐีแล้วล่ะ
เอาล่ะทุกคนผมจะเริ่มเปิดการประชุมเคล็ดลับเศรษฐีแล้วนะครับ เราจะเริ่มกันได้รวดเร็วเหมือนที่เอลิน่าจะเข้ามา ครับ
เริ่มประชุมเลยค่ะ ฉันมีปัญหาด่วนที่เหมาะกับพวกเราสุดๆ
จากที่ฉันสามารถสรุปปัญหาคือพวกเราทั้งหมดไม่เข้าใจเหมือนถูกคลุมด้วยใบไม้เลยอ่ะ
ตลกดีที่นายพูดถึงใบไม้นะโซอี้เพื่อนฉันกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับใบไม้อยู่
ใครจะอยากซื้อใบไม้เล่า
เธอไม่ได้ขายใบไม้เธอกวาดมันแล้วก็ทำความสะอาดสนามและเธอก็กวาดเงินมาได้เยอะแยะด้วย
นี่
ฟังเหมือนเพื่อนของเธอจะประสบความสำเร็จดีนะ
ใช่ค่ะและเธอก็อยากจะขยายธุรกิจค่ะเธออยากตัดหญ้าช่วงฤดูใบไม้ผลิเพื่อหาเงินเพิ่ม
ตัดหญ้ามันยากนะ ฉันเคยลองครั้งหนึ่งต้องใช้เครื่องตัดหญ้าด้วยเอ้า
นั่นแหละปัญหาล่ะเธอเพิ่งเอากำไรไปซื้อแผ่นหนังกับเสื้อผ้าและตอนนี้เธอก็ไม่มีเงินพอซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วอะ
เธอควรจะมีเป้าหมายแล้วก็คาดการณ์สำหรับความต้องการในอนาคตด้วยนะถึงจะถูก
หรือไม่ก็เธอควรจะวางแผนให้ดีสำหรับอนาคต
เออนั่นแหละ
ฉันหมายถึงบางครั้งเธอก็ควรเก็บผู้เล่นเก่งๆไว้สำหรับครึ่งหลังนะ
หรือบางครั้งก็เก็บไว้ให้ตัวเธอเองนั่นแหละ
ที่เธอพูดนะถูกต้องแล้วล่ะเอลิน่าการสร้างธุรกิจนั้นเธอจำเป็นจะต้องเก็บเงินสำหรับซื้ออุปกรณ์ที่เธอต้องการในอนาคตถ้าเธอจ่ายอะไรยิบย่อยไปตลอดเธอก็จะเก็บเงินซื้อสิ่งที่ต้องการไม่ได้ แต่ถ้าเธอจ่ายเงินมากเกินที่ควรจ่ายเธอก็จะรู้ในที่สุดว่าจะไม่มีเงินเหลือเลยตอนที่เธอต้องการใช้มัน
เราควรบอกโซอี้ว่าถ้าเธอเก็บเงินสำหรับค่าเครื่องตัดหญ้าไว้ก่อนเธอก็จะทำเงินได้มากกว่าตอนที่เธอขยายกิจการแล้ว
ถูกต้องเลยเอลิน่าเก็บเงินในตอนนี้เพื่อใช้เป็นเงินลงทุนในอนาคต แล้วเพื่อนของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีเลยค่ะเธอคงจะเก็บเงินพอซื้อเครื่องตัดหญ้าในฤดูใบไม้ผลินี้ได้
ดูเหมือนโจนส์น่าจะต้องการบริการตัดหญ้าดีๆตอนนี้เลยนะเนี่ยอืม
เอ้ย ตรงไหนคือเส้นประตูนะ
อืม
เออ
อ่า
จะดีกว่าถ้าพวกเธอเก็บเงินในแต่ละเดือนไว้สำหรับอะไรที่เธอต้องการแทนที่จะจ่ายเงินในวันนี้สำหรับสิ่งที่พวกเธออยากได้
ต่อไปนี้เป็นข้อความจากคุณวอร์เรน
สวัสดีต่อไปเป็นช่วงเวลาของวอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้ประกอบการจะต้องเก็บเงินไว้สำหรับซื้ออุปกรณ์ที่ธุรกิจนั้นต้องการเพื่อขยายกิจการหากธุรกิจใช้เงินที่หามาได้หมดและไม่ได้เก็บเงินแล้วก็อาจจะต้องปิดกิจการลงได้การเก็บเงินนั้นจำเป็นสำหรับชีวิตของพวกเธอด้วย เธอควรเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อซื้อสิ่งที่เธอต้องการในภายหลังด้วย จำที่เบนแฟรงคินพูดเอาไว้นะ เงินที่เก็บไว้ก็คือเงินที่เธอมี และเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เธอลงทุนได้ด้วยตัวเอง ยิ่งเรียนมากก็ยิ่งรู้มาก
Secret Millionaires Club.